สวัสดีค่ะทุกคน EP ที่ 3 ไปตกหลุมหลายรอบละ เมื่อยละ ไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ข่อยหาบคุปุ๋ยไปไว้ให้ลาว แล้วลาวก็เอิ้นข่อยลงไปหาบหยับมาอีก จะแม่นโพด จะแม่นโพ เจ้าของพุ้นยืนหว่านปุ๋ยแวดๆ อยู่พุ้น แทนที่สิอันหิ้วขึ้นมา ยังให้ข่อยเป็น ข่อยย่างฮอดขึ้นจนว่ากลางท่งละ ยังให้ข่อยลงไปหาบอีกอยู่ ข่อยเลยได้ย่างขึ้นไปอีก หมู่เจ้าเบิ่ง จะแม่นลาวสำบายคัก พ่อใหญ่ขาว ขี้ตมก็ว่าซั่นพี่น้อง เคิ่งแข้งพุ้น หญ้าขนาดตัดแล้วยังว่าซั่น พุ้น ตกหลุมตกบวก โอ้ย ขี้ตมหลายคัก เอา ตายบ่บัดนี้ ห่ามึงเอ้ย ตกหลุมอีหลี ตกฮอดคะนา พี่น้อง ขาข่อยนี่คือสิวายเบิดละเนาะ หญ้าอีหยัง ใบแข็งๆ นั่น บาดละแสบว่าซั่น โอ้ย โอ้ย กว่าข่อยสิย่างฮอด หมู่เจ้าเบิ่ง พุ้นลาวหว่านปุ๋ยอยู่พุ้น เอิ้นเฮาไปหาบหยับคุปุ๋ยมาให้เสยแหม แล้วบ่อันนี้เสย เฮาละเมื่อยสิตาย เจ้าของพายคุปุ๋ยคุเดียวหว่านแวบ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  เอิ้นตั้งแต่เฮา แทนที่สิมาหาบให้เฮาไปหว่าน หมู่เจ้าว่าบ่ งึดหลายเว้ย ไปพี่น้อง ข่อยย่างสิฮอดปลายนาละ หมู่เจ้าเบิ่งหญ้าโลดนั่นนะ กล้องอาจสิบ่ชัดแหน่เด้อ พี่น้องก็อย่าว่าข่อยเด้อ โทรศัพท์รุ่นเก่ากึกพุ้นเด้นี่ หมู่เจ้าฮู้บ่ โทรศัพท์ข่อยรุ่นเก่ากึกพุ้นเด้นี่ ข่อยตั้งไว้พุ้นอยู่กลางท่งพุ้น โทรศัพท์ ข่อยสิย่างฮอดปลายนาละ มันก็เลยทรงบ่ชัด มันทรงภาพเป็นแตกๆ เป็นอันนั้นแหน่จักหน่อย แล้วข่อยก็สิหาบอันนี้ขึ้นมาให้ลาว แล้วข่อยก็สิไปเอาปุ๋ยมาให้ลาวอีกหาบหนึ่ง ลาวเอิ้นตายวากๆ อยู่ พ่อใหญ่ขาว ข่อยละงึดหลาย จักแม่นเอิ้นหยัง เอิ้นแท้เอิ้นว่า แทนที่ลาวสิอันนะ หว่านขึ้นมาแล้วลาวสิอัน หาบอันนะ หิ้วขึ้นมานำเด้ ประสาอันพายตะคุหว่านปุ๋ยหาบเดียวหนึ่งแหม อันเดียวหนึ่งแหม ลาวก็ได้ ข่อยละงึดหลายเว้ย เมื่อยสิตายแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยละใจฮ้ายให้ลาวกะพ้องกัน กว่าสิแล้ว ชวนข่อยลงไปจนว่าค่ำ คาแต่ไปอัน พาบักคำมันไปอัน ต่ออยู่กกไม้ดีหลาย หว่าน กว่าสิหว่านปุ๋ยแล้วจนค่ำ เอาตาย ขี้ตมก็ว่าซั่นพี่น้อง ขี้ตมเพียงเข่าพุ้นนะ ขี้ตมเปดออกทางข้างเบิด บัดนี้อันทางกลางเป็นหลุม เทิงน้ำเทิงขี้ตม มื่นตะลาดตะลืดอยู่ เอา ฮอดละ เดี๋ยวข้อยสิหาบไปให้ลาว หาบลงไปให้ลาวพุ้น เห็นแต่หัวลาวอยู่พุ้น เอิ้นหมู่วากๆ มันก็บ่ไกลเด้พี่น้อง ลาวก็บ่มาหาบเอา บ่มาหิ้วเอา ยากให้ตั้งแต่ข้อยหาบลงไปให้ลาว ข้อยละงึดลาวหลาย พ่อใหญ่อันนี้เนาะ เอา หาบลงไปให้ลาว บัดนี้ข้อยไล่ขาข้อยหาบขึ้นมาอีกแหม มีตั้งแต่หว่าน ข้อยละงึด หญ้าคะน้าก็ตัดก็ตัดบ่หลอน เพิ่นว่าน้ำมันหลาย น้ำมันหลาย ตัดได้ส่ำนั้นก็ดีแล้วตั๊ว โอ้ย ผู้หาบปุ๋ยนี่ติมันสิตาย บึดละตกคะน้า บึดละอันนี้คะน้าน้อยว่าแม่นอิหยัง หญ้าก็ว่าซั่น เบิ่งหญ้าทางยายน้อยแหน่ ต้นอิหยัง ต้นอิหยังเนาะ เบญไฟบ่ หรือต้นอิหยังก็บ่จัก บ่ฮู้จักชื่อมัน แล้วก็ย่างไล่ขาข้อยหาบขึ้นมา ข้อยละเมื่อย อันหญ้าอันนี้ก็บาดขาว่าซั่น ข้อยว่าขาข้อยนี่คือสิวายเบิดแล้วล่ะ ขานี่คือสิมุ่นอุ้ยปุ้ยแล้วล่ะ ข้อยเบิ่งทรงละ ขาข้อยนี่ เบิ่ง พวกเจ้าเบิ่งลาวย่าง อันนั้นคู่ปุ๋ยคู่เดียวหว่านเวิมๆ เจ้าเบิ่งข้อยดูบัดนี้ หาบสองขอนพุ้น หนักแท้หนักว่า หมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง ข้อยงึดลาวหลายแหม พุ้น บอกเฮา มึงก็หาบขึ้นไป แล้วก็ไปหาบอันอยู่ซาเล้งอันลงมาไว้ให้พ่อ หมูย มีตั้งแต่ใส่ ตั้งแต่ใส่ หมู่หาบหมู่ละสิตาย พ่อใหญ่อันนี้ หมู่เจ้าก็เบิ่งแหน่ ข้อยย่างข้อยก็สิรอดบ่บุ แล้วก็เริ่มค่ำแล้วเด้ 5 โมงสิ 6 โมงแล้วเด้ เพิ่นก็เลยเขี่ยวหมู่ซั้นแหล้ว เพิ่นสิฟ้าวไปเอาบักคำหมั้นเพิ่นน่ะ เพิ่นย้านลูกชายเพิ่นอันนี้ มืดแล้ว บักคำหมั้นก็จักสิหมานหรือบ่หมาน เสียงกู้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 อยู่พุ้น เขี่ยวเร็วๆ เด้อ สิได้ฟ้าวแล้ว เพิ่นน่ะ เออ ก็เลยว่าจั่งซี้ เขี่ยวก็เขี่ยวอยู่นี่ล่ะ ผู้หนึ่งน่ะนี่ คันคายก็คันคาย แสบขาก็พ่องกัน ข้อยละงึดหลาย หมู่เจ้าเบิ่งแต่ข้อยย่างก็เซซ้ายเซขวา มื่นขี้ตมปลืดประหลาดอยู่ นี่ก็ย่างฮอดเคิ่งทาง เจ้าเบิ่งข้อยได้เอามืออันเขี่ยนั่นออก ข้อยแสบขา ข้อย แขนข้อยก็วายเบิด ถุงเท้าข้อยลั่นลงสิเคิ่งแข้งละ ถุงเท้าอันอยู่หัวเข่าพี้ ถุงเท้าอันใส่ดำนาเกี่ยวข้าวนั่นน่ะ ลั่นลงไปเบิด ขี้ตมมันหลายหลาย พี่น้อง เหมือนขี้ตม ขี้ตมมาซ่ามัน น้ำก็ว่าซั่น พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไม่มีไอ้พี่น้อง ขี้ตมว่าซั่นแหม โอ๊ย หมู่เจ้าเบิ่งเถอะ ลาวหว่านแล้วละเด้บัดนี้ ข้อยขึ้นไปเอาปุ๋ย ลาวหว่านแล้วแล้วคู่นี้ สำบายคัก บัดนี้นั่งเซาเมื่อยถ่าเฮาพุ้นเด้พี่น้อง เฮาเลยหาบปุ๋ยเมื่อยสิตาย คนละเงินหลาย นั่งสูบยาเซยเขียว เฮาเอาเขียวเอาลงมาแหน่ ฟ้าวแล้ว มันแฮ่งค่ำแล้ว ห่วย บ่ไปหาบซอยข้อยแหม มีตั้งแต่ข้อยหาบผู้เดียว ข้อยก็เมื่อยคือกันเนาะ หมู่เจ้าว่าบ่ นั่งเซยเตยเมื่อยอยู่แหม หมู่เจ้าเบิ่ง ลาวสำบายส่ำใดหั้นนะ หมู่เจ้าเบิ่งโลด สำบายคักพ่อข้อย คันบ่เฮ็ดสวนก็สิจ่มก็สิป้อยข้อยเด้นะพี่น้อง สิป้อยข้อยเด้ ได้หาบสี่ห้ารอบนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ พี่น้องช่องแปรแววชาแนลนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ